มันย้ายมาทางที่ทุกคน
ฮะมันสิลบๆอยู่ ฮะ
โอ้โหบ่ชอบทุกคน
มันครบไหมเอาแก ขัดครึ่งไหมกะ
ไม้ขาดครึ่ง ยิงรถเด้อยิงรถเด้อ เฮ้ยเฮ้ย
เขียงมาจักมา
เตรียมนะบูเด้อ มาเอาเลยเด้อ
ได้ โอ้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย บุญ รัดหูวันพดพุ่นน่ะ มาเฮาเฮาเลย เฮ้ย
ชอบพี่น้อง
เออหันกระชอด
เขียงงอกงอกงอกเขียงพอ
เฮ้ยเฮ้ย หัน เฮาแล้วเฮาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
จุบจุบจุบอุ้ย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 
อย่าจุบนะมันออกนะ เฮ้ย
จิกเลยมา
เฮ้ย มันย้ายมาทางที่ทุกคน มันมาไกลนะ คนงานเอิ้นแล้ว ทางไหนทางไหน โอ้ย ตัวพี่บอก
โอ้ย มาก็เป็นนั่นละ นี่ โอ้ เดี๋ยวเนี่ยเบิ่งข้างในได้ยิงเบิ่งมาได้ โอ้ ฮะ อันนั้นแหละบ่ไกลก็มากับมินนะพังเสียลกทึกอยู่ เด้อพลัดอยู่นี่เด้อ ไปแล้วมั้งทุกคน
โอ้ขึ้นแม่นแล้วทุกคน เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหบ่ชอบทุกคน โอ้ตัวนี้ก็บ่ชอบ โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้โอ้ย โอ้ โอ้ย จบ
มีบนลัดอยู่นี่
โอ้
มียอดหุ้งมันเข้าทุกคืนถูก
มันมีชอดได้บุญได้นี่ได้ มันมีชอดไม่ชอด
ชอดบ่
บ่
โอ้มันชอดหุ้งหมามาใช่เนาะ
มันมีล้มมันมีล้ม มันมีล้ม ถอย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 
พูดแล้ว บนเขาเขาก็ย้ายออกไปแล้วหุ้งเขาเขาละ ไปหุ้งชุดแล้วเหม็นน่ะ
ไปนี่ชื่อพุ่นบ่
เออออกพุ่นก็ได้มาแค่ออกพุ่นเมื่อกี้ ออกบนพารัดเมื่อกี้น่ะ บอกให้มันออกไปลัดหูพูดกันออกมาออก มันออกมันเป็นนะออกก็มันเข้าหู มันไม่หูเลย
แล้วเรามาทางใดกันนะได้อยู่พุ่นได้ เอาอีกบ่ทุกคน ชอบอีกคน มันไม่มีหูชอดเลยทุกคน ชอดแต่เสียงมันนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  ดึงเอารถดึงเอารถครบดึงเอารถ เออเออ เออ เฮ้ยเฮ้ย มา3-4ตัวทุกคนเข้าในถ้ำบุ แต่มันเข้ามาแต่พุ่นนะทุกคนระยะประมาณ10 กว่าเมตรนะ มาชุดอยู่นี่แต่ว่ามันทางนี้มันออกบลมเลยนะ นี่แต่เสียงมันชอด นี่ทุกคนเสียงมันออกจากนี้นะทุกคนแต่ความหนาของหินนี่พวก มันเข้ามาแต่พุ่นทุกคน เข้าน้ำมัวพี่ มาชุดอยู่นี่นะเสียงมันนะ เอาตอนนี้ก็ยังเผาอยู่คือเก่าทุกคนเลยมาเฮาอยู่ในทุก ชุดเสียงนะมาอยู่ทางนี้มันยินทางกันไปข้างพุ่น ระยะจากนี้ไปไกลทุกคนเราไปพังข้างพุ่นแล้วยินเสียง อันนี้แหละคือทางมันเฮานะทางเว้นเข้า ไอ้ป้องพุ่นก็มีสองป้องสามป้อง นี่ก็ยังท่ามาแพนอ้อทุกคนเลยยังเฮาลุกอยู่ในพุ่นมันยินเสียงมาอยู่ทางนี้ หลายชั่วโมงเลย นี่ก็ยังท่าอยู่ทุกคนเลยทีมงานก็เมื่อหาน้ำไปหาน้ำมากินเมื่อหิวคอหิวข้าวหิวน้ำเลย เอาตอนนี้ก็ทีมงานมาครบทุกคนเลยผู้เฮกับมาท่านหมู่ละ เอาไม้แง่บานนี้แง่อยู่พุ่นละทุกคนบอนมาเฮา มาเฮาอยู่พุ่นละชนนะแต่ว่าเฮารัดอยู่พี่นะ หมาตัวนี้บ่ได้เข้าตัวนี้ หมาแม่น้อยเนี่ยเขายังอยู่ในสองตัว ออกมาแล้วสองตัวเข้าไปสี่ตัวเอาตอนนี้ก็มารัดเบอร์ตัวนี้ก่อน กัดไม้บ่
เออแย่ก็มากัดไม้
แม่นมากะ
บ่แม่น
คุณเอาไม้จะ นำกัด
เฮ้อ
กัด
นี่แม่นบ่มา
มา
แม่นกัด
บักกับน้ำมันถึกบ่ได้ไม้คิดได้แต่เด็ด
เออ
มาตันหูมัน
เบิ่งได้ทางมาได้เลย
มา
ฮอดได้หมาฮอดโทมินนะ มินติ้งบ่ได้ไม้ติ้งคลุกคลุกโลด
เออ อ๋อหมายังสองตัวบ่ได้เนาะทุกคน ออกมาแล้วสองตัวตัวหนึงบ่ได้เข้า
บอกกันหมาอ้ออยู่ทั้งพี่จังอ้ออยู่นี่
มามีอ้อเนาะ
มาไม่อ้อมันตันหูมันดิ
เออ
มันก็บ่กล้าออก มันยันมาคบหัวมันเลย
มานี่อ่อนๆนี่นี่ ไม่เอา พ่อถล่มทำไมนี่นี่ล่ะ นี่ตัวนี้เน้น
มันมาสุดนะหมิ่นนั่นน่ะ
หมูตัวนี้ได้แย่ได้ป่ะแย่แล้วบ่ตัวนี้
แง่ล่ะ ชะม้ออยู่หูนั่นน่ะ
เออ
เขาหูนี่มันนั่นน่ะไม่นี่ หึ
ทุกคนนะทำมันเลิกนะทุกคนนะ ตั้งแต่ปุ๊
เออไม่ลูกมันได้เยอะกว่าเห็ดคักฮะ
มาพี่ แม่นบ่อทุกคนเลยมากับเฮาอยู่แต่มันบ่ทันบ่อ
มันครบไหมเอาแก ขัดครึ่งไหมกะ
ไม้ขาดครึ่ง โอ้ มันมีอ้อเนาะ
มาตันหูมันเหรออยู่
เออ
เด้
เห็นแม่นแล้วบ่
เอาตำมันไม่จนพวกหัวคืน
ตามมันบ่
เออ
เออตามมันเนาะ เบิ่งมัน บุญ เกมแล้วเกมแล้ว
มาทำน้อยบ่ ทำถึงเอาได้
ทำไปลึกกะลีใหญ่เลยทำ หลายชั่วโมงละ เบิ่ง เบิ่ง มาไม่โอ้เนาะ เห็นไหมมือก็มาไม่โอ้
นี่อันนั้นเนาะรถนี่
ตำอยู่บ่
เออ
เออเสียงนั้นเนาะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย แม่นบ่มากะ
นี่ ยิบไม่แล้วมันนี่
โอ้โอ้โอ้ยโอ้ โอ้ โอ้โอ้ย
เสียงมันฉลอดฉลอดอยู่
โอ้ย โอ้ โอ้ยโอ้ย โอ้ยอุ๊บอุ๊บ อึ๊บ
โอ้ฮ่าฮ่า
เอาเลย เอาเลยโอ้ย โอ้เสียงลุกลักลุกลักอยู่
มันไม่ยิบเด็ด
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ เอาเลยเอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลย เอาเลยเอาเลย เอาเลยเอาเลย โอ้ยโอ้ยครบแล้วครบแล้วโอ้ โอ้ยโอ้ เอาเลยเอ้ยเอาเลย เอาเลยเอ้ยโอ้ โอ้ โอ้ย เอาก่อนทุกคนเลย เราเจอพืช เด้อเด้อมายังอันอยู่เด้อมายังอันอยู่เด้อ มายังครบอันอยู่ว่ะ เฮ้ย ฮะ เดี๋ยวจะมีจัดบัดนี้
อยู่นี่ล่ะ มันเมื่อยมากอ่ะ
เมื่อยละ
เออเจ๊กมิ่งก็เทเลเทเล
เอาตอนนี้ก็เอามาก่อนทุกคน จักมันเป็นหยังมันฆ่าน้ำเม่นมาจักเขาอืดอืดแต่ไหนบ่เห็นแต่กระแจงตามัน เอ้ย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  เออมาอ้อมมาก่อน
ตัวทึกแดงนี่บอก
นั่นหมดตอนนั้นมันมิดยัดละมันเรียบร้อยแล้วบ่ น้ำเม่นเฮาท้องเฮาหัวใจเรียบร้อย
เต้
ทีนี้คือเจ็บแห้ง
นุ่ม
ฮะ เอามาแล้วบ่เออเอาไปไหน มาแห้ง ไปเอามากินน้ำ
นะ
เอามาพี่กินน้ำกินน้ำสิ โอ้ชื่อบ่ตอกเนาะ
มันพอจะอ้างเทิงเลย โอ้ย
กินน้ำกินน้ำ
ว่ามันจะไปกินเนี่ยได้ น้ำผู้นึงโถกผู้นึง มีแห้งจะบ้างมั้ย
ກິນແລ້ວບໍ່ຫຼືຍັງ?
ກິນແລ້ວ.
ເອົາ
ມາເຖາະ ລະອາລູກ.
ບໍ່ ເປັນອັນນີ້.
ໂອ້ ມີແຮງແລ້ວ.
ເອົາມາແດງ ຕຶກແດງມາ. ເອົາພີ່. ນ້ຳ ກິນນ້ຳ ກິນນ້ຳ. ເອີຍ. ເບິ່ງ ອາປະ.
ແມ່ນຖືກຢູ່ບົນຫັ້ນ ບົນຫູມັນ.
ໄຫນ?
ບໍ່ຖືກກໍເຮັດ ສູນບໍ່ໄດ້.
ເອົາ ອາປະ.
ຈັບໄປ ຈັບໄປ.
ກິນຫຼາຍແລ້ວມັນຮາກແລ້ວ.
ໄຫນ?
ອັນຂອງບໍ່ລອດຄັບ.
ເນາະ ຕອນນີ້ກໍເອົາໄຟອູດເບິ່ງກ່ອນທຸກຄົນ. ເອົາຄວັນເຂົ້າລອງເບິ່ງນະ ເຂົ້າຢູ່ພຸ້ນ.
ມອງຂຸດນີ້ບໍ່ ຫຼືວ່າມອງອູດນີ້ບໍ່?
ມອງ.
ກຽມ ກຽມທຸກຄົນ ກຳລັງຄວັນເຂົ້າ ກຳລັງຄວັນເຂົ້າ ບໍ່ຮູ້ວ່າຊິອອກຫຼືບໍ່ນະ. ນີ້ທຸກຄົນ ອອກຈາກຖ້ຳແລ້ວ ໝາກຳລັງໄລ່ທຸກຄົນ. ຍິງໂລດເດີ ຍິງໂລດເດີ. ໂອ້ຍ ไล่ไปแล้วไล่ไปแล้ว โอ้ทีไล่ลง ไล่ไปแล้วปุ๊ เสียงหมูเราพี่ ไล่แล้วปุ๊ เสียงหมูเราน้ำลังพี่นะตัดหลังนี่นะ โอ้ยไล่หมูแล้วนี่ ปลาเม่นนั่นละปะแล้วบัด โอ้ย ไล่หมูโต๊ะอีกแล้วทุกคน โอ้เต้ย ยันลงเลย โอ้ย คนกับเมื่อยิงเข้ากับอันนี้ทุกคนเลย แล่นบอลอดละ มิดเสียงทุกคนเลยจักมิดเสียงจักแว้น มันย่าเห่าหรือว่า มันไปไกลบ่ได้ยินเสียงนะ โอ้ ฮะก้อย รอบนี้นี่มาก็ไล่เต็มที่ทุกคนเลย แต่ว่าบ่จะเทศด้วยเจ้าของ บ่จะเทศ มาในสู้ตายแล้วทุกคนเลย อ๋อได้ขนาดมันไล่ เอาทำกันจนออก ไล่ต่อพอหมูไล่ต่อ
ไล่ต่อ
เมื่อยแล้วทุกคนเลยจะได้กินข้าวเช้าตะเวนก็ บ่ายไปแล้วทุกคนเลยไป กลับที่พักทุกคนไป เดี๋ยวมาเฮาสิตามมาน้ำหลังมันเมยไล่มันก็สิมาละ
มาตึกแดงเลือดทั้ง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย มาป้าแล้วทุกคนเลยมากะลือถือเจ็บ
เปื้อน
เจ็บแล้ว
เบ้อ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 
เลือดทั้งเบิด
เฮ้ยหัวหน้าเรียกเพลวจะเพลวมาละมาเพ่เพ่ เลือดกูหน้าตีหน้าตีหลังบ่
กินหน้าเลยกินน้ำมันเลีย
เออตีหน้าเนี่ยเจ็บแต่มือเม่นผู้ ว้า
เลือดทั้งเบิด
เลือดทั้งหมดเลยทุกคนนี่ เจ็บแล้วสาหัสแล้วตัวนี้
โอ้เลือดออกตลอดไม่รู้ไง
ฮะ
เลือดออกตลอดได้
เดี๋ยว โอ้แล้วมันเลนดิ โอ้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  อ่ะเต็มที่แล้วทุกคนเลยมื้อนี้ บ่ชุดความสามารถ แต่ว่าโง่เจ้าของเด้อชื่อ แต่มาโง่เจ้าของเนี่ยมันได้ทุกคนเลย มันอยู่บนหอมๆนึงดอด บ้ามันไปโอ้ย มันสภาพ อ่ะเฮ้ยเอามาแล้วก็สิเดินทางกลับทุกคน โอ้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 
มาผม
เฮ้ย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  มันว่าผู้เจ้าอยู่ เอามาก็มาครบทุกคน
เปียก
นี่ตอนนี้ก็ไปเดินทางกลับป่ะนี่ มากินข้าว โอ้หมดความสามารถมื้อนี้ เต็มที่มาก็จนเร็วๆ บ่รอด นี่เลือดถึงหมดเลยทุกคน เบิ่งนี่ก็เจ็บ เจ็บกูตีน หูหมอ โอ้ หอยไปไหนนอนแรกๆไม่แห้งวะ เม่นนอแต่ทำ
ฮะ
นอแต่ทำเม่นนะ
เอา
หินออกแห้งออกป่องจ้ะน่ะ
ออกเตอร์พี่ พอละมาน้ำขึ้นไหลมาพี่ลงโกนน้ำทบนี่
หมาพ่อหมู
เฮาเลาะหน้าผาไป มาแม่น้อยไล่หมูบ่านี่ไล่หมู มดชก ไหลมานี่มาเจอบอลแหวนี่เกี่ยวความจะก้นแหวกแขวงเก้าหมูกะ
โปะเด้เรียน
บ่นี่ไล่บ่มีไล่
เจ็บท้องทีโอ้ยไกลไปเลยผมก็ โอ้เจ็บท้อง หน้าฮิตหน้าเหี่ยวอยู่
ของอยู่ของกินนะก็ได้ชั้นนี้แล้วทุกคนเลยกลับไปยังไม่ทันยาม
นั่นเป็นมือจังแล้วเดี๋ยวมานั่นมีแนวไล่อีกแล้วเดี๋ยวทีนี้
ก็เล่น พี่ก็เล่น
ก็เล่นกับ กระแตบ่
เออ
มากระตุ้นไปยังจ้ะ
ป้า
น่ากระทุนเนาะกระทุนเฮียน่ะ
เห็นไหมชื่อ
มาที่คนตัวเล่นเนาะจ้ะ
อยู่รถบ่
เออ
เห็นนี่
โย่ไปหาแต่บ่นั่นก็ไม่เห็นงงเลยว่างามมากระขุนยัดตรงเจออยู่
อยู่เชียว
ในข้างในรถนั่นแหละ
เอา
หอยอยู่ข้างรถนะ
เดี๋ยวเห็น
มันอยู่ในเพื่องแล้วเฮาจัดเครื่องกินนี่เอ้าเฮาพอ
มาแต่พุทธละที่มาวันเนาะ
ย่านนี่ปะ
โตก็ว่าโอ้มากระขุนแม่นเดี๋ยวชิได้แล้วว่าไปหาก่อน
พ่อเจ้าบีเนาะมันนี่สัตว์ใหญ่พันกับพันคักเลยได้
มาเยี่ยมเบิ่งกันแฮวก็บกนี่จำล่างมี
อยู่ในปาด
ยังบ่มาเลยมาทึกกันเลย
เห็นพุ่น
ปาดเต็มจับเต็มตีนเต็มมือปาด
ยังบ่มาเลย
ฮะ
มาทึกนะ
มีมา
ว่าไงกันสำเร็จ
เอามาพี่น้องกินข้าวบัดนี่
โลกเขาไปตัวเก่าเขาไปตัวเฮา
เอามาปกติ
นำมาเลยจักไปทางใดบ่ยัก
ข้าวจะไม่เยอะบ่ เอามาพี่น้องมา กินข้าวกินข้าว
นะเอา กินน้ำลูกน้ำร้านได้มันนี่เมื่อได้มันนี่ให้เบิ่งให้แห้งอยู่ดีไม่แห้งนะ
<coughs> เอามา
พ่อเพียงบ่ได้เขาจับแจวนี่
หมดความสามารถละ มากันจนจะเป็นอื่นละ
ไปนอนนำทางจ้ะ
เอามาดู
โอ้เขาปั้นกินแล้วได้เขาหิวปานนี้เขาบ่ท่าได้ป่ะ
อยู่แล้วบ่
บายเลยให้เขามาทางกาย
เอออิ่มก็อิ่ม ไปแล้วมาเลยแล้ว เล็บห้างอะนะ
เขาจะ
จะพูดมากใครบางทิพเข่าก็บ่กล้ากินเข่านอนลงบาดนี้
ลึกตื่นเจ็บท้องโอ้ยตายแล้วตัวบันแน่นขึ้นแน่นขึ้น นอนก็นอนมันแห้งเจ็บ ลุกมานั่งบ่ใครแน่ นั่งบ่ได้มาว่าโอ้ เจ็บไปท้ายบัดนี้ไปท้ายมานอนลงบ่ใครแน่บัดนี้ มันย่างไหมมันย่างบ่ไหว
ยกมือทั้งสองตื่นอยู่นะ
ไล่หมูเขาไปทำอะไรกัน
ไหน
ไหลน้ำลำมันอยู่น้ำรักหมู่เขาแดนทันนะ
แห้งช้ำ
เลือดออกมือจึง
แห้งช้ำเนาะโอ้ย
เอาตอนนี้ก็เดินทางไปหายามกับดักเลาะเมื่อเลยทุกคนกลับบ้านเลยนะมื้อนี้
ยัง
ถ้าทีมงานอยู่ทางไปละ ฮะตอนนี้ก็ได้อำกับบ่ถืออย่างทุกคนเลย นี่ก็จะเดินทางกลับบ้านนะทุกคนนะสำหรับคลิปนี้ขอจบไปนะทุกคนขอขอบคุณเจอกับขอบพระคุณพี่น้อง ที่รับชมรับชมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยทุกคนเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปจะรู้วิดีโอนี้ก็ให้พี่น้องทุกคนอยู่ดีมีแห้ง เจ็บจะได้ใครไม่มีบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย